หนึ่งเรื่องนะคะไปที่จังหวัดน่านกันบ้างค่ะที่จังหวัดน่านค่ะเขาไปปั่นปั่นไปปลูกไปประจำปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะซึ่งทางมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด เขาได้จัดโครงการปั่นไปปลูก สองพันยี่สิบสอง ส่งเสริมการออกกำลังกายพร้อมกับการอนุรักษ์ธรรมชาติด้วยการปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียวค่ะ ที่มณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด จังหวัดน่านพลตรีคณิสรอาสมะผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด เปิดโครงการปั่นไปปลูก สองพันยี่สิบสอง ค่ะเพื่อส่งเสริมให้การออกกำลังกายโดยการปั่นจักรยานที่ทุกเพศทุกวัยสามารถทำได้อีกทั้งทางมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด ได้เล็งเห็นถึงประโยชน์ของการปั่นจักรยานที่ส่งเสริมการออกกำลังกายค่ะ
ค่ะพร้อมกับมีการส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติด้วยการปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียวเนื่องจากปัจจุบันนั้นมีการบุกรุกและทำลายพื้นที่ธรรมชาติรวมไปถึงพื้นที่ป่าในชุมชนเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยหรือนำต้นไม้มาทำประโยชน์ในด้านต่างๆจึงส่งผลให้พื้นที่ป่าเสื่อมโทรมและลดลงค่ะ
มณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด ค่ะจึงเห็นควรเพิ่มพื้นที่ป่าให้มากขึ้นเพื่อจะทดแทนพื้นที่ป่าที่ถูกทำลายไปซึ่งถือเป็นการทำสิ่งที่มีประโยชน์ต่อส่วนรวมและเป็นการเสียสละให้แก่ชุมชนและยังช่วยปรับปรุงทัศนียภาพให้มีความสวยงามมีความร่มรื่นมากขึ้นนอกจากนี้ค่ะยังเป็นการส่งเสริมสุขภาพของกำลังพลครอบครัวและประชาชนทั่วไปในการร่วมออกกำลังกายทำให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงสร้างความตระหนักและจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมโดยการปลูกต้นไม้ในท้องถิ่นและชุมชนด้วยค่ะ
สำหรับกิจกรรมปั่นไปปลูก สองพันยี่สิบสอง นะคะ เริ่มต้นจากบริเวณหน้าค่ายสุริยพงษ์และสิ้นสุดที่สนามยิงปืนมทบสามสิบแปด ตำบลผาสิงห์ อำเภอเมืองจังหวัดน่าน ระยะทางรวม สิบสี่ กิโลเมตร ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี และยังเป็นตัวชี้วัดสำคัญที่บอกได้ว่าการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมของจังหวัดน่านบรรลุผลไปอีกขั้นหนึ่งแล้วค่ะ
ชอบนะกิจกรรมนี้ปั่นไปด้วยแล้วก็ไปปลูกต้นไม้ด้วยโอ้โห่ได้แบบคูณสองเลย
ค่ะ ใช อ่าออก